สบายดีทุกคนมื้อนี้เขาจะมานำเสนอเมนูพิเศษอยู่ในมือพิเศษของทานเนาะซึ่งจะมีสเต็กสเต็กเนื้อแล้วก็ซุปเห็ดกระดุมเนาะแล้วก็เขาก็เกี่ยมเค้กในนี้เนาะ,ะในนั้นจะมีสลัดแต่เขาจะบริเหตให้ทุกท่านเบิรง จากนั้นก็นจะมีขนมข้วจีท่า,ทาเนยกระเทียมซึ่งว่าจะมีส่วนผสมใดมาเบิ่งกันเลยเฮาซื้อเนื้อเอฟายมาเนาะเอฟายของ <Fantastic. S 1> อเนื้อกูบีอะไรแต่บุหัวมันเป็นละศิลป์ดไดอ่านบอก จากนั้นโฮาก็จะมาเริ่มเตรียมเครื่องเนะาะเขาจะเห็ดสุก <Head S 1> เห็ดก่อนเขาจะหั่นเห็ดกระดุมกระดุมหันห่นให้เป็นสินนน่นเล็กหลังจากนั้นก็หันห่นหั่นให้มันเป็นแผ่นบางๆเนาะ <Fantastic. S 1> จากนั้นก็ซอยผักหอมหอมหัวใหญ่เนาะประมาณาคขึงซี่ขึงหัวนี่ยซอยซอยให้มันเป็นคือลูกเต๋าเน,นื้อน้อย ซอย,ยไปาจากนั้นถุบกระเทียมเนาะหนึ่งล้วจากนั้นก็เอาลงทั้งเมดลงไปขวัวเลยแล้ใส่เกลือเนาะลงไปน้อยหนึ่งโคนๆคนคนคนจากนั้นใส่ใบไามมลงไปคนค,นค,นคนจากนั้นเขาก็ใส่ฮิดกระดุมทีเขาซอยเป็นแผ้นลงไป ลงไปเนาะนแล้วตามด้วยน้ำสต๊อกน้ำสุปสุปยังก็ได้เนาะจากนั้นเขาก็จะเทนมนมน,ม,นมสดลงไปเนาะนมซุปธรรมดาเท่านี้แหละเปอร์เซ็นลงไปแล้วก็เติมวิปครีมลงไปเนาอะบอูฮูเทา่าไหร่เอ,อีกแบวนูนตะวกรงหนึ่งอกหน้าเขาเห็นหน้ามันงวดวเนาะเขาก็เ,เ,เลยเติม นมล,ลงไปอีกน้อยหนึ่งตามปริมาณที่เห็นจากนั้นก็คนๆๆๆก็เติมวิปครีมให้มันเบิดเบิดกล่องเลย <Fantastic. S 1> แล้วปะปะให้มันฝดอน,นี้ปะให้มันฝดปะให้มันฝดแล้วก็ถือเป็นอันอันเซตซิ้นอันมิเตชาให้มันเน่ยงวดลงนำงวดลงอีหนึ่งแล้วก็ป้งแล้วก็ รักเสิร์ฟได้ซีมเอาตามารสชาติที่ทุกคนมาจากนั้นฮาก็กจะมาเริ่มกัะเกียมน้ำซอสที่จะไปราดใส่สเต็กเท่าเนาะฮาก็กใส่หอมหัวใหญ่ที่สับไว้แล้วก็กระเทียมลงไปผัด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 แล้วก็ใส่ โซย, <Fantastic. S 1> ลยซซุลงไปนิดหนึ่งซอสซอสมะเขือเทศเนาะลงไปประมาณหนึ่งบวงจากนั้นก็โคนโคน,คนแล้วก็ใส่พริกไทยพริกไทยดำนิดหนึ่งจากนั้นข่อยข่อยจะใส่วิปครีมลงไปนิดหนึ่งเพื่อใ <Fantastic. S 1> ห้เติมความมันเนาะมันหอมจากนั้นแล้วขอ่อยก็ เติมพาสลีลงไปเโคนโคนโคนจากนั้นค่อยจะซีมเบิงซีมเบิงแลยค่อยรู้สึกว่าอ่ามันยังจางอยู่ก็เติมโซยุแล้วก็มีลินน้อยหนึ่งมีลินนี่จะให้ความหวาน <Fantastic. S 1> แล้วกว็โคนคนโคนคนแลว้วก็เติมอีกเติมอีกค่อยจะซีมน้อยหนึ่งค่อยคิดว่ามันยังโบ่พอแล้วค่อยก็เติมอีก รู้สึกว่าเค็มในหนึ่งเนาะเขาก็เติมอนมใส่อีกน้อยหนึ่ง,าางจากนั้นก็ได้ซอสที่ว่าเค็มขุ่นจากนั้นเขาก็เกียมกระทะแดงเนาะกระทะแบบอสนิทแบบนี้ที่ว่าสามารถปิ้งย่างได้เนาะแล้วเขาก็ทาเนยลงไปทาเนยลงไปแล้วแล้วก็เอาขวจีขอจีที่เขาฟานไว้แล้วเนาะลงไปย่างลงไปย่างเนาะเพื่อให้อมันกรอบแล้วก็ ให้เนื้อเนยซึมเขาไปในเขาจีเห็นไห้เขาจีเขาหันมีความหอมความหอมความกรอบเนาะจากนั้นก็ผิกมันเนาะปีนไปปีนมาเพื่อเห็นให้เนื้อได้ซึมซับเนยแล้วก็เพื่อเห็นให้มันกรอบทั่วถึงทั้งสองด้านเนาะ าจากนั้นกจัดการาส่วนที่เหลือปิ้งให้ใหมันมดจากนั้นก็จะมาเกียมกระทะเพื่อจะย่างซีนที่วาซื้อมาฮั่นโดยการใส่น้ำมันที่วาได้ฟีมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตหลงไปก่อนย่า,ยางอันให้น้ำมันมันออกเนาะแล้วก็เอาซีนลงไปสองตอนคอยแบ่งครึ่งเนาะพอตอนมันใหญ่เติบ จากนั้นค่อยใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่ใบโรสแมรี่สดลงไปปะไวข้ขางละหนึ่งนาทีแล้วก็ใส่เกลือใส่เกลือเมนใส่เพื่อซองขางาใส่เกลือกับพริกไทยดำเนะาะย่างย่างย่างจากนั้นค่อยจะค่อยใบไทม์ลงไปน้อยนึงแล้วใส่บัตเตอร์ด้วยว่า น้ำมันเบอร์ลงไปเนาะ, <Fantastic. S 1> ะให้มันสุกถั่วถึงกันเนาะความสุกนี่ขึ้นกับคนหมักว่าจะเอามีเดียมมีเดียมแร่หรือว่า mm hmm. ดันก็ได้แล้วก็เตรียมเอาผักไว้ประมาณหานาทีก่อนเนาะ mm hmm. เพื่อให้ mm hmm. น้ำทางในนำทางในอันซีนของมันออกมา จากนั้นก็เอาพักลงไปดยบปตองล่างอ่าหมอเพราะว่าน้ำซีนที่มันออกมาหันมันจะเห็นให้นหลดมีรสดอูมามิแซบแล้วมาย่างพักโตวขวบพักโตจากนั้นจัดเสิร์ฟขึ้นจานได้เลยเฮาอยากเพิ่มองค์ประกอบใดเข้าไปก็สามารถเพิ่มได้ค่ะจะออกมาประมาณนี้เนาะ จะมีของหวานมีไวาประกอบมีสลัดแล้วก็เข้ากะจัดให้มันสวยงามหน่อยหนึ่งมีสซมโคกแล้วก็จะเห็นให้ผู้ถากินยิ่มแปลงแสง